สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับเกมกันดั้มกันอีกแล้วนะ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนใจนิดหน่อยนะฮะจากการอัปเกรดตัวละครกลายเป็น ต่อสู้แทนนะฮะ เพราะว่าผมจะไงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์นิดหน่อย แล้วก็ผมก็จะลงน้อยลงขึ้นด้วยนะฮะ ถ้าโทรศัพท์มันไม่มีปัญหาผมก็ได้ลงทุกวันเลยนะ โอเค คลายเครียดกัน โอ้ย อะไรวะ นักมวยมาเองย่อย่อย่อโอ้โหยังกับบอส เดี๋ยวระเบิดพลัง ระเบิดพลัง ย่อ จัดการตัวใหญ่ก่อนฮะ อุ้ยอุ้ยแลกแลกโอ้ย แลกสุดๆ เนี่ยโอ้โหตีโคตรแรงเลย มาอยู่รวมกัน อุ้ยอุ้ยแหลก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  ระเบิดพลังย่อ โอเค ย่อ ตัวปืนนี่น่ารำคาญจริงๆเลย โอ้ยแข็งด้วยหน้าเกาะมัน เนี่ย เอาท่าระเบิดพลังเนี่ย ระเบิดพลัง โอเค ย่อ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  หลังย่อย่อ เฮ้ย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 เป็นตัวเป็นตัว ระเบิดเสียงดนตรีย่อ โอ้ยผิดด้านมาโท เวลายังโดนข้างหน้าอีก ย่อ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  โอเคดับไปหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปืนมาทับปืนมาสิ อุ้ยเด่นเลย ระเบิดเสียงดนตรีย่อ ย่อย่อ เป็นตัวเป็นตัว เป็นตัวดิโอเค อุ้ยดับเหรอโอ้โธ ผมจะใช้ท่าระเบิดพลังแล้วก็เปลี่ยนตัวปืนนะโอ้โหตายซะก่อน น่าเสียดาย ไม่รู้ตายแล้วมันจะรีเลือดโอ้ยอุ้ยอุ้ย หลบ หลบหนี ต้องหนีครับต้องหนี ต้องหนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียวไปหลุมดำ เฮ้ยซ้ายโดดโอ้ยลงข้างล่างว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระเบิดเสียงดนตรี นึกว่าจะตายนะ เฮ้ยหลบไปเรื่อยๆหลบไปเรื่อยๆ ลบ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  โอ้ยโอ้ยโดนว่ะ เกือบตายแล้ว เฮ้ยระเบิดเสียงดนตรีเร็วเร็วโอเค เฮ้ย ปะโถยแพ้แล้วปะโถเอ้ย ครั้งแรกที่แพ้เลย อะไรเนี่ยปิดเหรอ แพ้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่ มา ตัวปืนก่อน ให้มันมาเยอะก่อนฮะ โอเค ระเบิดเสียงดนตรี เอากดผิดตัวโอเคระเบิดเสียงดนตรีย่อ แล้วก็เปลี่ยนตัว ระเบิดพลัง ย่อ นักมวยมาเองย่อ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 ให้มันเลือสักหน่อยฮะ ประมาณครึ่งหนึ่งผมค่อยเปลี่ยนตัวแล้วกัน ลบลบลบโอ้ยโอ้ย ระเบิดพลังย่อ โอเคจัดการตัวปืนก่อนนะโอ้ย โอเค ย่อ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 โอเคดับ เอาตัวเลือดเยอะมาตัวปืน ย่อย่อ แต่ตัวเดียวก็ไม่มีปัญหาหรอก อุ้ยลบลบลบอุ้ย รอให้ระเบิดเสียงดนตรีเต็มก่อนนะฮะ อุ้ยหลบก่อนหลบก่อน อุ้ยตันแล้ว เร็วหน่อยดิ สวยแล้ว อุ้ยเกือบตก โอ้ทำไมช้าจัง เปลี่ยนตัว ระเบิดพลังย่อ ระเบิดเสียงตีไม่เต็มนั่งง่ายนะฮะ หรือเวลาวิ่งมันยังใช้พลังด้วยผมก็ไม่รู้นะ ย่อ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  ร้อยมันมาโอ้ยโอ้ย ระเบิดเสียงดนตรีย่อ โอ้ยไม่ตายว่ะ ย่อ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  มาอีกมารัวๆเลยแฮะ ระเบิดเสียงดนตรี ย่อ โอเคครับหนีก่อน แล้วผมก็ จากตอนเนี้ยตอนที่2นะฮะผมก็รู้ว่าไอ้สีเขียวๆที่เห็นกันเนี่ย เป็นโบนัสจริงๆด้วยนะฮะ ถ้าฆ่ามันได้ก็จะได้ของนะฮะ จัดการ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไม่ถึงบอส โอ้ยมี2ตัวแล้ว ไม่โดนเลยนักมวยนักมวย อะไรเนี่ยโอ้เราไปเสียงเตยแล้วโอเคนึกว่ายังไม่เปลี่ยนตัวนะ อุ้ยย่อ ร้อยเต็มก่อนนะ หนีก่อนหนีก่อน ให้มันมาเยอะๆยิงโดนยิงโดนโอเคครับได้ของมาแล้ว อุ้ยอุ้ยโอเคมาใกล้ๆมันนี้แหละ ระเบิดพลัง จะพูดระเบิดเสียงตีแล้วนักมวยมาเองเหี้ย โดนตัวเดียว เปลี่ยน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  ระเบิดเสียงตี ย่อ โอเคไปเยอะเลย โอเค จะแพ้เป็นครั้งที่2ไม่ได้หรอก อุ้ย อุ้ยบอสมาแล้ว อุ้ยบอสบอสบอสหนีก่อนนะโอ้ยเจนเลยอะ หนีก่อนหนีก่อน สวยแล้ว โอ้โหนักมวยก็เลือดยังน้อยอะ ระเบิดเสียงนั่นดิย่อ โอเค ไม่โดน ยิงยิง โอเค ย่อ ย่อ โอเคอย่าให้มีตัวมาข้างหลัง ย่อ เป็นแบบนี้ตลอดก็จะดีมาก ย่อ สงสัยต้องไปอัปเกรดซะแล้วเนี่ย ย่อย่อย่อ ยังเก็บของไม่ได้ เฮ้ยโอ้ยเปลี่ยนตัวเป็นตัวเร็ว ระเบิดพลัง โอ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่เสียดายไม่เป็นไร โอเคจอด ไปเก็บของตอนนี้ไหม เก็บได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้โอเค ผ่านละเนี่ยเห็นไหม มันจะส่งของมานะฮะได้มัน100นะ หรือว่า110อ๋อให้กดแล้ว นี่มันอัปเกรดตัวหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยอันเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่3แน่เลยนะ ไม่รู้เขาจะให้มาหรือเราต้องไปใส่เอง โอเค นี่เป็นบอสหรือเปล่า เริ่มได้ โหอยากให้เพื่อนมาจังเลย เพื่อนมาแล้วก็เราเป็นสายยิงนะ มันจะสุดยอดมาก ตายง่ายเว้ยครั้งนี้ ดีเลย แต่บอสอาจจะเก่งก็ได้นะ งั้นตัวปืนก็พอแล้วมั้ง ย่าย่า หรือว่าพวกนี้แพ้ท่าต่อยก็ไม่รู้นะ ยิงเข้าไป อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ระเบิดเสียงดนตรี ย่า ย่า ย่าย่าย่า ย่า ย่าย่าอุ้ย เป็นตัวเป็นตัว เฮ้ยจัดการตัวปืนเหรอ โอ้ตัวใหญ่มา จัดการตัวปืนเหรอ ตัวปืนเนี่ยอันตรายมาก ระเบิดพลัง ย่า โอเค จัดการตัวปืนดิโอเคตัวใหญ่ก่อนก็ได้ อุ้ยหลบได้ ฉิวเฉียดมากเลยฟุกด้วย ดูเหมือนว่าพิซซ่านี่ก็จะนะมันจะเล็งที่จุดเดียวนะแต่เราออกสักนิดหน่อยก็จะหลบพ้นนะ นี่ถ้าเป็นมิสไซล์ติดตามนี่ซวยเลยนะเฮ้ยเมื่อกี้โอเคได้ของละ ย่าย่า โอ้ยกดผิด นึกว่ามันยังไม่ตายฮะ ย่าย่าโอเคเก็บของเก็บของเฮ้ยตัวน่ารำคาญจัดการก่อน ดูเหมือนข้างบนนี่จะเป็นธาตุนะฮะ ย่า อุ้ยอะไรวะ ก้อนหินกลิ้งมาเลย เก็บของเก็บของ ก็ใช้ท่าระเบิดพลัง ย่าโอเคโดน ไหนบอส ใช้ท่านั่นไงบอสจริงๆด้วย ที่เป็นรูปนี้นะ หลบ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  โอ้ย ระเบิดเสียงตี ย่า โอ้ยไม่ล้มด้วย หนีก่อนนะ โอเค ยิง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 เข้าไปยิง เฮ้ยตัวน่ารำคาญก็อยู่อะตัวปืนฮะน่ารำคาญ มันโดนก้อนหินไปด้วย ระเบิดเสียงดนตรีย่า เราติดมุมแล้วตอนนี้ไม่เป็นไร ต้องจัดการบอสได้ก่อน แล้วพวก น่ารำคาญก็หายไปอยู่ดีนะ ต้องเล็งบอสเอาไว้ อุ้ยจะตายว่ะ มีเลือดเยอะ โอเค ระเบิดพลัง จบ สวยงามมาก โอ้ อีกสักด่านแล้วกันนะ ถึง โอ้โหเผลอกดเริ่มใหม่ โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะรีบอัดเลยนะ แล้วก็จะรีบลง โอเคครับ บ๊ายบายครับ เอ้ย ต้องบอก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ก่อน แล้ว เดี๋ยว พูดใหม่ พูดใหม่ โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะ บ๊ายบายครับ